เป็นสูตรที่อร่อยอร่อยด้วยแล้วก็แบบว่า แค่กับเรื่องสุขภาพด้วยอะไรเงี้ยกินน้ำตาลน้อยลงแล้วก็จะมีมันจะมีทั้งวิตามิน บี สิบสอง แล้วก็ บี ห้า นะครับช่วยทั้งระบบประสาทแล้วก็ช่วยการเผาผลาญด้วยเลยครับผม
มันรับสมองเรายังไงด้วยไหมคะ
อะไรนะครับก็แน่นอนอยู่แล้วมันต้องพัฒนาระบบประสาทบางทีเราไม่รู้ว่าระบบประสาทเราอะไรยังไง connect กันยังไงอะไรเงี้ยครับผมได้ช่วย
คือช่วยในการจำบทของเราด้วย
ไม่ไม่เกี่ยวความจำเดียวครับประสาทให้เรามีสติสัมปชัญญะครบทั้งทั้งทุกอย่างเนี่ยครับอะไรแบบนี้นะครับผม
ไม่อ้วนด้วยน้ำตาลน้อย
ใช่น้ำตาลน้อยครับ
อย่างครั้งนี้มาพร้อมแพ็กเกจใหม่ด้วยป่ะคะ
ใช่ครับผมเป็นโฉมโฉมใหม่ไปเลยฮะโฉมใหม่ครับผมดีครับก็สวยงามแล้วก็มีกิจกรรมด้วย
เป็นไงบ้างคะ
Office Challenge ด้วยครับส่งมาร่วมสนุกกันได้ครับผมต้องเป็นทีมส่งมาร่วมสนุกกันแล้วก็มีของรางวัลเต็มไปหมดเลยครับส่งได้แต่วันนี้
อ่าฮะ คล้ายๆบนเวทีเมื่อกี้เหรอคะ
ใช่ใช่ใช่ไม่ใช่ประมาณนั้นฮะแต่ว่าอันนี้เหมือนไม่ create เองว่าเป็นทีมเรามาแข่งกันอะไรเงี้ยครับ
อ่ะเชิญชวนหน่อยค่ะ
ครับผมก็เริ่มตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเอ็ด พฤศจิกายนนี้นะครับผมสำหรับ Office โอวัลตินสูตรน้ำตาลน้อยกว่า OFFICE Challenge นะครับผมอย่าลืมส่งเข้ามาร่วมสนุกกันของรางวัลเยอะมากครับผม ครับ
โอเคนะ
ช่วงนี้ออกงานถี่นะคะ
พี่ซัน
แล้วครับผม
ช่วงนี้มีงาน
งานพรีเซนเตอร์แน่นพี่ซัน
ไม่เห็นที่เลยไม่เห็นที่เลยครับผม
เหรอ
เป็นไงฮะหมอเป้งบทหมอเป้งพางานพรีเซนเตอร์เข้าหาแน่นไปหมดแล้ว
ป้าปกติมาอยู่แล้วนะก่อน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 ที่จะเป็นหมอสิเราเรา
เออ
ครับผม
เออ
ก็รู้สึกเป็นเกียรติครับรู้สึกเป็นเกียรติทุกครั้งแล้วก็จะพยายามตั้งใจทำให้ดีที่สุดให้รู้สึกแบบ happy กันทุกฝ่ายอะไรแบบนี้ครับผมแล้วก็
จริงๆมันมีงานติดต่อเข้ามาเยอะกว่าเดิมไหมคะพี่ซัน
อ่ามันมันมันเรื่อยๆตลอดแล้วก็เลยไม่รู้ครับก็ผู้จัดการเขาจะส่งมาให้เราเพราะเราเป็นขั้นตอนสุดท้ายครับเราจะทำอย่างเดียวคือเราจะอ่านบทสำหรับการแสดงอะไรเงี้ยที่เหลือมันเป็นแบบว่าเราก็ ลองพิจารณาดูช่วยกันอันไหนทำได้หรือทำบางทีเราไม่ถนัดเราก็จะบอกเขาขอโทษด้วยนะครับอะไรเงี้ยอันไหนที่เราสามารถทำได้ก็ทำไป
ในส่วนของงานพรีเซนเตอร์
แต่พี่ซันก็ยังคงทีละเรื่องอยู่ใช่ไหมคะ
ไม่เกี่ยวครับเจอว่าเราชอบแบบไหน ถ้าเป็นสิ่งที่เราชอบเข้ามาหลายๆอันพร้อมกันเราก็จะพยายามบริหารเวลาให้มันได้ครับแค่นั้นเองเราแต่ไม่มีข้ออ้างครับเราพยายาม เราต้องเก่งเกินกว่าจะบริหารมันได้แค่นั้นเองครับ
ตอนนี้คิวยาวไปถึงปีหน้าแล้วหรือยัง
อย่างครับเดี๋ยวกลับปีหน้าจะหนีเที่ยวแล้วครับผมจะหนีผู้จัดการอยู่เนี่ยเอาไปแอบอยู่ข้างหลัง
อันนี้อันนี้พูด
จะไปแอบอยู่นั้นทำไม
อันนี้พูดจริงหรือว่า
อันนะ
รู้สึกว่าปีนี้มันอาจจะแน่นไปหรือยังไง
อันนี้คือเรื่องจริง
มาป่ามันไม่ได้คิดถึงเรื่องอะไรเขาอยากอยากเที่ยวแค่นั้นเองไม่มีไม่มีเหตุผล
มีมี plan ที่จะไป
ไม่มีครับผมจะบอกไว้เฉยๆครับ
คือไปเที่ยวพักผ่อนยาวๆต่างประเทศ
เกริ่นไว้ก่อน ไม่หรอกครับคือเราตอนนี้เราเหลือถ่ายหนังอีกเรื่องหนึ่งครับก็ตอนนี้มันยังไม่มีอะไรที่อัปเดตเข้ามาแต่จริงมันก็จะมีมาเรื่อยๆฮะแต่ว่าเราชิงก่อนนะฮะเราชิงจังหวะก่อนถ้าเราหนีไปได้ปุ๊บ
เออ
เขาจะตามเรากลับมาไม่ได้
เออ
ครับ
ก็แปลว่ายังจะไม่รับเรื่องต่อไป
ป่าป่าป่าไม่ได้บอกไม่รับแต่เราชิงจังหวะกันก่อนครับ แค่นั้นเอง
กับเวลาพักผ่อนพี่ซันตัวพี่ซัน balance กับมันยังไงคะ
คือทุกทุกงานในชีวิตผมมันคือเรื่องเดียวกันฮะไม่ว่าจะเรื่องงานเรื่องเที่ยวเรื่องติ๊งต้องอะไรผมเรื่องเดียวกันหมดมันก็เลยไม่ได้แบ่งว่าฉันทำงานหนักแค่นี้ฉันต้องพักผ่อนเท่านี้ไม่เกี่ยวครับเราชอบที่จะทำมันทั้งหมด
คือในกองเราก็ relax ได้สนุกได้สำหรับพี่ซัน
ไม่ใช่ไม่คือในกองคือผมรักการแสดงครับผมชอบแสดงคือการไปแสดงสำหรับผมอะเหมือนออกไปเที่ยวอะเหมือนเป็นการไป
อืม
relax มันมันคือเรื่องเดียวกันนะ
อ่าฮะ
เราก็เลยไม่ค่อย ไม่ค่อยจะมีปัญหาอะไร แล้วเป็นคนแข็งแรงด้วยฮะแถมกินโอวัลตินไปอีกระบบประสาทก็ดีเข้าไปใหญ่
ก็เลยไม่ เออ ก็เลย เออ
ครับผม
แล้วเรื่องสาวนี่เรื่องเดียวกันด้วยไหมคะเรื่อง
อะไรนะฮะ รวมหมดถ้าเรื่องการใช้ชีวิตก็คือเรื่องเดียวกันรวมกันหมด
แต่ก็คือยังไม่มีแหละตอนเนี้ย
อย่างอย่างอย่างครับอย่าให้ใครใครมาเดือดร้อนกับผมเลยไอ้ผมอยู่อย่างเงี้ยแหละ
แต่ดูผอมลงนะ
พูดเป็นเล่นนะ
ผอมลงตั้งใจถามมาดี
เขาเรียกว่า lean ฮะเรียกว่า lean
เกิดอะไรขึ้นทำไมถึงตั้งใจทำหรือว่ามันผอม
เก็บกล้าม กล้ามเป็นมัดมัดกล้ามเป็นมัดมัด
ไม่ใช่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวก่อน
จริงๆเนี่ยไม่รู้คนเล่นกล้ามก็จะมีแบบว่ามีบัคคือแบบใหญ่ไปเป็นเป็นอาโนอะไรเงี้ยกับมี
คือยังไง อ่า
lean lean มันจะชัดฮ่า
ตอนนี้เริ่มชัดหรือยังพี่ซัน
อะไรนะฮะ
เริ่มชัดยังฮะ
ก็มีตลอดครับ
มีตลอดคือคืออะไร
จะมีโปรเจกต์
ไม่ถ้าชัดกว่านี้ชัดกว่านี้มันจะผอม
อ่า
อ๋อไม่ครับเราแค่เราแค่รักษาไว้ครับ maintain ไว้แค่นั้นเอง
คือคือที่ผ่านมาก็คือมีมีตลอดจริงๆความซิกแพค
แบบเพื่อรับงาน หมายถึงอะไรฮะ
ซิกแพคอะไรอย่าง
หน้าท้องอะไรอย่างเงี้ย
มันมันมันจะอยู่ข้างในเรามีทรงของมันแล้ว
เงี้ย อ่า
เดี๋ยวเราถ้ามันจะผอมอ่ะคือเวลา lean ให้เห็นชัดอ่ะหน้ามันจะไปหมด
ไป
เข้าใจไหมฮะแล้วคนจะมองว่าผอมเหมือนแบงค์ที่ตีออกทีวีเห็นหน้าตัวโอ้ใหญ่พอมาเจอตัวจริงเขาตัวเล็กๆแต่จริงกล้ามเขาชัดมากอะไรเงี้ยแล้วฟันเขาละชัดมากฟันเขาใหญ่
อ่า
เท่านี้
ตอนนี้น้ำหนักเท่าไหร่หรือพี่ซันตอนนี้น้ำหนักเหลือเท่าไหร่แล้ว
เหมือนกัน เท่าเท่าเดิมมาหกสิบหกสิบตั้งแต่หกสิบหกถึงหกสิบเจ็ด
อืม
จะอยู่ว่าหกสิบแปดอะไรเงี้ยอยู่ประมาณนี้
คือคงคงสภาพน้ำหนัก
มันจะอยู่ของมันเองเหมือนเป็นน้ำหนักมาตรฐานของเราแล้วอะไรเงี้ยครับ
ระดับนี้ไว้
พอใจกับหุ่นตัวเองตอนนี้ไหมคะ
ไม่รู้ครับพอใจเรื่องหุ่นมันดูแบบหมกมุ่นอ่ะ
อ่า
ไหนดูสิวันนี้ตูดฉันเป็นยังไงนะ
เออ
กล้ามฉันเป็นยังไงมันดูหมกมุ่นอ่ะเออ
มีมีงานติดต่อมาแบบให้โชว์หุ่นอะไรอย่างเงี้ย
ไม่ไม่โชว์แล้วเขินครับผมไม่ค่อยโชว์
เออ แล้วต้องระมัดระวังในเรื่องการกินหรือว่าดูแลยังไงพี่ซันให้น้ำหนักอยู่ในช่วงเนี้ยไม่ขึ้นไม่
อ่ามันมัน มันปรับเปลี่ยนไปเองตั้งแต่แรกอยู่แล้วครับตั้งแต่ตอนที่เราไปทำร่างกายตอนที่จะเล่นหนังเรื่องหนึ่งอะไรเงี้ยหลังจากนั้นมันก็เปลี่ยนไปเองเราจะรู้ว่าอันไหนทำได้แค่ไหนอันไหนทำไม่ได้แค่ไหน
อ่าฮะ
หรือหรือต้องไปออกกำลังกายตอนไหนเราจะรู้แค่นั้นเองครับผม
คือแสดงว่ามีงานติดต่อมาให้โชว์บ้างแต่พี่ก็ปฏิเสธไป
เขาไม่เห็นให้ผมโชว์เลยนะครับผมใช่ผมอยากโชว์ตูดมากเลยเขายังไม่อยากเขาเขาเขาบอก
เอ้ยพูดจริง
ใช่โชว์ตูดได้แต่ว่าจูเราจะไม่โชว์
เออ
อะไรแบบจริงจัง ไม่จริงจังอีกเหรอตูดโชว์ได้จูไม่โชว์ ครับ
ขนาดนี้กำลัง
จริงจัง
ขนาดนี้กำลังพอดีใช่ไหมคะหมายถึงว่าซิกแพคอะไรอย่างเงี้ย
หมายถึงอัดส่วนไหนฮะอ๋อ
อะไรอย่างเงี้ย
มันเรื่อยๆครับมันมันมันไม่จำเป็นจะต้องนั่นตลอดเวลาก็ได้เพราะถ้าที่บอกครับถ้ามันอย่างนั้นเห็นชัดตลอดหน้ามันจะไปด้วยมันจะไปทุกส่วนครับ
แต่พี่ก็ clean เสมอ
เราก็แค่ happy เฉยๆอะไรเงี้ย
เรื่องอาหารควบคุมไหมคะ
แล้วแต่ครับมันมาพร้อมกับตอนที่บอกว่าไปออกกำลังกายตอนนั้นฮะ
อืม
มันจะคุมไปโดยปริยายฮะเราจะกินเรารู้ เหมือนสมองสั่งอะไรเงี้ยครับผมแต่กินคือที่ออกกำลังกายทุกวันนี้เพื่อจะกินของอร่อยแค่นั้นเองครับ
กินคลีนไหมคะเนี่ย
อ๋อ
ไม่มีอะไรครับ
ก็คือ happy ในการออกกำลังกายเพื่อ
มันต้องจัด
happy ทุกอย่างใช่ครับเพราะ
มันต้องมาถึงขั้นจัด
มันมันควรอยู่แล้วสำหรับทุกคนครับคือเรากินทุกวันเนี่ยเราก็ต้องมีการออกกำลังกายเป็นประจำด้วยมันมันคือการบวกลบกันนะฮะ
อืม เออ
แบบนั้น
ตัวเองต้องจัดตารางไหมครับวันนี้ออกกำลังกายวันนี้ทานอะไรเงี้ยไม่ไม่ขนาดนั้นไม่ fix ขนาดนั้น
ไม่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  ใช่ ใช่ฮะนี่เดี๋ยวผมผมก็กระโดดกบกลับบ้านได้
อืม
ได้ ได้เหมือนกัน
ค่ะ
ได้รถเหมือนกัน
อ่ะหนัง อ่ะหนังตอนสิ้นปีใกล้ใกล้ฉายแล้ว
ครับผมอ๋อใช่ใช่ Happy Old Year ชื่อชื่อไทยมาแล้ว
อ่า
How to ทิ้งทิ้งอย่างไรไม่ให้เหลือเธอ
อืม
ครับผมเข้ายี่สิบหกธันวาคมนี้ครับผม
เป็นไงฮะลุ้น
พี่เต๋อเขาเริ่มปล่อยภาพปล่อย
ใช
พี่ซันออก
่
มีมีโครงมีเครานี้มี
มาเป็นไง
ใช่ใช่ก็จะมีข่าว
หนวดมีเลย
เป็นอีกลุคหนึ่งอะไรแบบนี้ครับผมก็รอดูฮะ
อืม ลุ้นไหมฮะกับหนังเรื่องนี้
ไม่ได้ลุ้นอะไรครับ คือเราเรารู้สึกว่าเราชอบ ตัวเรื่องอยู่แล้ว แล้วทำงานกับนวพลคือเป็นเป็นการทำงานที่มันนะฮะ
อ่า
คือเขาสนิทกับผมมากอะนวพลเออเราก็จะรู้สึกว่าแบบ เราทำงานกับคนคนนี้เหมือนเราพาพาสิ่งสิ่งหนึ่งไปในทิศทางเดียวกันเออเราก็เลยชอบ
มันมีความโรแมนติกความ
กับ
dark ความยังไง
โหมีหลายอย่างเลยครับ
กัน
ใช้คำว่าเอาไปเลยสุขสันต์วันปีใหม่นี้
เอาอย่างนั้น
เอาไปเลย
มีมีทุกรสได้เหรอครับพี่ซันครบทุกรส
อ่าบอกเอาไปเลยสุขสันต์ปีใหม่
เออ
ครับผม
กับผลงานของพี่ซันทุกคนจะต้องจับจ้องว่าเอ้ยมันจะออกมาเป็นยังไงถ่ายทอดได้ขนาดไหนอะไรอย่างเงี้ย
ครับผม อ่าเขาไม่จับจ้องหรอกจริงๆฮะเออเขาอาจจะแบบ
ส่วนตัวเรา เออ
ดูที่เนื้อเรื่องมากกว่าเขาไม่แคร์ว่าผมเล่นหรือไม่เล่นอะไรเงี้ยน่าจะครับผม
อืมอืม
บทหนักเครียดไหมคะพี่
นั่นเนี่ย
ไม่เครียดเลยครับไม่เคยเครียด
ซันต้องจมอยู่กับมันขนาดไหนไหมคะ
ผมวิธีคิดของผมคือผมการที่เครียดหรือว่าการที่อะไรในแง่ลบอ่ะมันไม่ได้มีผลกับการทำงานแสดงให้มันดีเลยสำหรับผมนะฮะผมรู้สึกงั้นมันมันก็เลยไม่มีประโยชน์ผมก็เลยไม่รู้ว่าใช้ทำไม
อืม
ครับผมเราใช้แต่ด้านที่มีความสุขด้าน happy เข้าไปในการแสดงแล้วมันจะดีครับแบบนั้น